หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาห้าวันเลย เราได้รับ ข่าวกระแสเกี่ยวกับเรื่องของ คำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าสิ่งที่ไม่ควรพูด ก็คือ การถกเถียงกันเกี่ยวเรื่องศาสนา แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออย่าถกเถียงเรื่องของการเมือง การเมืองศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นสามสิ่ง ที่ไม่ควรนำมาถกเถียง ควรจะ เขาเรียกว่า อยู่เงียบๆถ้าจะปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบ เราอยากจะปฏิบัติธรรมะ ในศาสนาใดก็แล้วแต่ หรืออยากจะปฏิบัติวิถีแห่งการทำความดี ศาสนาทุกศาสนาดีหมด